สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะรีวิว Marquez แล้วกันนะครับผมในตำแหน่ง CB ครับก็ถือว่าผ่านมา3สัปดาห์แล้วล่ะนะครับมันไม่มีตำแหน่ง CB ที่ ออกมาสักทีนะครับ Marquez ก็เป็นตัวที่ OVR สูงที่สุดนะครับใน ตอนนี้นะครับดังนั้นวันนี้ก็แลกไปก็ ไม่เสียดายครับผม จะดีหรือไม่ดีเดี๋ยวเราไป รีวิวกันวันนี้แหละนะครับผม
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกม1คลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับ2คลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ กัปตัน เม็กซิโก CB และ ฮีโร่ครับผม นั่นก็คือ Marquez นั่นเองครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเคยค้าแข้งทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็บุนเดสลีกาเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปตีบวกกันหน่อยนะครับ ไหนเอ่ย111 111 Marquez ตรงนี้ครับ เพิ่มแรงหน่อย ตรงนี้มีค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นวันนี้ก็น่าจะ เส้นทางลูกผู้ชายนะครับสร้างความเสี่ยงสักหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ว่ากองหลังมันชอบ ที่จะตีบวกติดยากนะ ด้วยความที่มันเป็นกองหลังแข็งๆหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> อันนี้ก็คิดไปนะครับ ดูสิ เดี๋ยวเราไป ค่อยไปเสี่ยงที่เม็ดแดงนะครับ โอเค มาเสี่ยงสัก 40% หน่อย หลังๆเริ่มติดยากแล้วนะ ด้วยความที่มาเชมันได้ง่ายหรือเปล่าไม่รู้นะ ติดเริ่มยากแล้วนะหลังๆเนี่ย เอ้ยติดว่ารอบนี้ติดครับ โอเค หรือว่าเฉลี่ยกันไปนะครับผม บางคลิปก็ดีแตกเยอะนะครับบางคลิปก็ได้กำไรนะครับ ก็คงจะเป็นการตั้งรับแหละนะครับเซนเตอร์แบ็กตัวหยุดเกมแล้วก็สภาพร่างกายนะ คงจะประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็ นักเตะที่เราจะย้ายมานะครับก็คงน่าจะเป็นวิดิตแหละนะครับ น่าจะเป็นวิดิตนะคิดว่า หรืออย่างไร น่าจะวิดิตแหละนะครับ มา เดี๋ยววันนี้จะให้เป็น Marquez คู่กันกับเบคคินบาวเออร์แล้วกันครับ นะ มาไปครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู stat ของ Marquez หลังจากที่ตีเป็นเม็ดส้มนะฮะ ฝึกเพิ่มหน่อย ยังไม่สุด ฝึกเพิ่มอีกนิดนึง โอเคสุดแล้วนะครับ ก็ในเรื่องของ stat นะครับหลังจากที่เราเม็ดส้มนะครับแล้วก็ train ไปที่30นะครับ สามารถเล่นตำแหน่ง CDM ได้นะครับผมในส่วนของ speed ครับ134ครับ ในเรื่องของเกมรับนะครับถือว่าสูงอยู่เหมือนกันนะ195เลยนะครับ การสภาพร่างกาย174ครับก็รูปร่างก็สูง184เซนติเมตร น้ำหนัก75นะครับ ในเรื่องของเท้ามันไม่มีปัญหาหรอกนะครับ ก็ว่าเลยเป็นเกมรุกปานกลางเกมรับสูงครับก็จะมีในเรื่องของเน้น tackle ให้แล้วก็ลูก มีส่งลูกไกลให้นะครับผมไปดู Marquez หน่อยสิสัก2เกมนะครับว่าเขาจะคว้าดาว มาให้ทีมของเราในคลิปนี้ได้กี่ดาวนี่ครับ กับ ID 433 Manager นั่นเองครับ ไปชมกันเลยนะฮะ
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
ตอนนี้ก็แบบบอก ไม่ถูกแล้วนะ บางทีเรา น้อยกว่าก็แพ้
I'm your match commentator Derek Ray, and sitting alongside me, the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player Stuart Robson.
บางที ก็ไม่ เกี่ยวกัน นะครับ ในส่วน ของ อีกฝั่งหนึ่งเป็น
And the men down the
433 Holding นะครับ
with the potential to bring genuine excitement.
ของเราก็ 41212 Narrow ครับ ผม
It is Liverpool up against Inter Miami.
ก็ประมาณนี้ครับ
Well, this should be interesting.
Marquez จะอยู่ด้าน ฝั่งนี้นะฮะ
I like the makeup of both teams.
ฝั่งนี้นะครับ
They really do have a good balance of attacking and defensive qualities.
มาเกวส
But the team that has the greater desire will
โอ้โห จ่ายไม่ดีครับบ๊อบบี้ชาลตัน จ่ายให้เราโดนตัดได้ครับ ฮัมชิก
Bellingham.
เบอร์แฮมฮัมชิก
Bale.
นี่อยู่ตรงฝั่งนี้ใครสักคนนี่แหละ
Anxious when they have the ball.
โอ้ดูไม่ออกแล้ววะใครวะ นี่เปล่า
Showing good patience.
ต้อง มัดผมหน่อยนะเอาเฮ้ยต่อยบอล ไปครับ
And they can keep possession now.
เป็นจังหวะโต้กลับแล้วนะครับผมฮัมชิกไม่จ่ายฮะ โอ้โหแล้วก็จ่ายติดฮะทุกคน
Giving it away.
เป็นจังหวะโต้กลับแล้วนี่ครับนี่นะนี่นะเอ้ยโอเค ได้นะ
Carlos Alberto.
อ้าวเฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย
Bellingham. Not testing the keeper at all with that effort.
ปะโถ เมื่อกี้จังหวะนี้จับบอลลั่นเฉยเลยฮะ นะครับ Marquez อยู่นี่ครับ
Yaya Toure.
โอเคยังไม่มีข้อผิดพลาดนะ
Gareth
ถือว่า
Bobby Charlton.
ปิดมุมปิดช่องได้ดีครับ Marquez จังหวะ
Position to make sure it didn't go all the way through.
เมื่อกี้ นี่นะอยู่นี่นะ นี่นะ ดูซิว่า ไปหน่อย โอเคเยี่ยม ไปครับชิโนล่า ชิโนล่ายังไงฮะ เปิดมาจังหวะนี้ไม่มีโอกาสได้โหม่งครับ เอาได้บอลอยู่นะ เอายิงที่ โอเคเอาละครับ คือนำไปก่อนครับ1-0ครับ จากจังหวะซีดานนะครับผม เป็น ลูกจังหวะแถว2นะครับ เก็บบอลจังหวะนี้ได้ครับ แฮมชิกไหลมาที่ตูเล่ แล้วก็มาที่ซีดานครับ ยิงแบบไม่ต้องจับครับผม ขึ้นนำไปก่อนครับที่1-0ครับ
1-0 then.
ก็ในเรื่องของเกมรับก็ลองดูอีกทีนะ ดุงก้าเกเรเบล โอ้ยฝั่งหนึ่งก็มีนักเตะใหม่ๆหลายตัวเหมือนกันครับ
Surround him.
เบลลิแฮมเอายังไงฮะลูกนี้โอ้โหเกือบไปครับ โอ้โห แหมถ้าไม่ได้นอซามานี่เมื่อกี้นี้ก็ อาจจะเป็นประตูไปแล้วก็ได้นะครับ บอลลูกนี้เอ้า โอ้แล้วก็หมดเวลาไปก่อนครับระฆังช่วยไว้ได้ครับผม เมื่อกี้นี้ บ๊อบบี้ชอลตัน จับบอลไม่ได้นะครับ ก็เปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนแกนครับ มาร์เกรตก็จะมาอยู่ฝั่งนี้นะครับผมนี่ตรงนี้นะน่าจะประมาณนี้จิ้มให้ดูนะนี่นะนี่นะ นี่มาละมาละมาร์เกรตมาแล้วก็โอ้ย นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Classic example.
ไปไหนนะโอ้โหแอชลีโค คิดอะไรไม่ออก เคลียร์บอลทิ้งเฉยเลยครับ น่าอยู่ตรงนี้ไหม โอเคได้นะนาซา ยังไม่ พลาดนะครับเฮ้ยโอ้โหจ่ายสวยครับ ไปแล้วบ๊อบบี้ชาลตันแม่รอบนี้ <laughs> อ้าวเกิดอะไรขึ้นฮะ ล้ำหน้าเหรอ ออฟไซด์ก่อนครับทุกคน ปะโถบ๊อบบี้ชาลตันไม่มีใครปิดเลยนะจะรีบเล่นอะไรไม่รู้ แทนที่จะแบบ พลิกบอลกลับมาดึงบอลกลับมาหน่อยอะไรเงี้ย รีบเล่นเกิน ขึ้นบา ฮัมชิโอ้โหฮัมชิก เสียบอลง่ายเกิน
Hamsik.
ไปฮะมาเกรซอยู่นี่นะมาเกรซอยู่นี่นะ
Goes on for an equaliser.
นี่นะนี่นะนี่เขาปิดคนนี้แล้วนะเขาปิดคนนี้แล้วนะโอเค เนี่ยทรงผมเขาจะเป็นมีจุกๆด้านหลังครับผม มัดผมด้านหลังเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเกือบไปครับ
Straightforward save for the keeper.
แหมก็ลุ้นเกิน เปิดบอลแบบนี้ไม่มีใครครับ ดุงก้า บิวอัพมาใหม่ แอมชิกมาที่เกเรเบลและลูกนี้ แอชลีโคเคลียร์ออกไปก่อนครับ เป็นลูกทุ่มจากแดนกลางสนามเลยนะครับลูกนี้ซัมโบต้าทุ่มไกลมาและแอชลีโคเสียบอลเฉยเลยโอ้ยอะไรวะเนี่ย มีการเปลี่ยนตัวครับ ในส่วนของเฟนดี้จาคัวก็เปลี่ยนจาก ลุยกุลิตครับมาแทนแฮมชิครับ ชอตันกุลิตครับ บอบบี้ชอตันที่ตูเล่ครับ ตูเล่ เล่นบอลทูกันครับ กินเวลาไปเรื่อยฮะถ้าเรานำอยู่ก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าตามอยู่นี่ฮาเลยเฮ้ย เอาว่า มาลูกสองเฉยเลยฮะทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าจะมีนะฮะ
Well, here it is again.
<laughs> จังหวะนี้ครับ
Just take a look at this.
คืนวนๆกันนะฮะ
Now this.
ปรากฏว่ายายาตูเล่ยิงไกลเฉยเลย หรือจะเชื่อนะครับ ไม่นึกว่าจะยิงไกล ครับขึ้นนำไปที่2-0ครับเกมแรกเราก็ถือว่าได้ดาวมาแล้วนะ ครับ Marquez อยู่นี่ครับก็ถือว่า เกมนี้ยังไม่หนักมากสำหรับ Marquez นะครับผม ก็ไม่มีข้อผิดพลาดนะครับในเกมแรกของ Marquez ครับในเรื่องของการปิดมุมปิดช่องอะไรพวกนี้ก็ถือว่าทำมาได้ดีครับ
All aspects
เดี๋ยวเราไปดูเกมที่2กันหน่อยนะฮะ
well enough. They dominated midfield and
เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวเราดูการตัดเกรดก่อนนะครับคะแนนของ Marquez เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผม โอ้ยฝั่งเขาก็ยิงดุนะ ยิง6เลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ประตูเลยนะของเรายิง2เข้า2เลยนะ เอาไปดูของ Marquez หน่อยนะครับ Marquez นะครับ 7.5 เลยนะครับถือว่า ทำมาได้ดีครับไม่มี tackle นะ มีแค่จ่ายบอล2ครั้งอะไรเงี้ยครับผม เดี๋ยวไปดูเกมที่2กันหน่อยแล้วกันครับ มีความได้เปรียบเสียเปรียบกันแต่ละตำแหน่งนะครับฝั่งหนึ่งก็จะได้เปรียบในเรื่องของกองหน้าครับ ส่วนของเราก็จะได้เปรียบเดนกลางครับผม ที่ เหมือนจะดูตรงตำแหน่งกว่านะ
Nicely, we should be in for a terrific
ให้สังเกตที่ Marquez ดีๆแล้วกันครับ
pre-match thoughts. Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will
มาเควสจะอยู่ตรงนี้ครับผม
flow of the game.
ตรงนี้ฮะ
And that, for me, is the area that's key today.
นะครับ จุกๆตรงนี้ฮะนี่ครับเขาปิดไปตรงนี้แล้วครับโอ้โหปิดตรงนี้จังหวะนี้แต่ว่าเพื่อนโอเค คือเราให้โฟกัสที่ Marquez นะครับเมื่อกี้นี้ ถ้าเพื่อนไม่หลุดก็โอเคแหละนะครับจังหวะเมื่อกี้ Marquez อยู่ไหนครับ Marquez อยู่ไหนวะเนี่ย นี่แอชลีโค เฮ้ยอ้าวแล้วเรียบร้อยละ Marquez อยู่ไหนวะ เหมือนวิ่งวิ่งแปลกๆแล้วเมื่อกี้นี้ <laughs> หา Marquez ไม่เจอคือแบบมันค่อนข้างเล็กมากเลยนะ
As you can see, that's a great
นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงกลางครับ
sweetly. What a good
โอ้โหปล่อยแอชลีโคไปแบบ นี่นะก็วิ่งไปแบบปิดมุมปิดช่องอยู่นะแต่จังหวะนี้คือแบบ ยิงดีครับหาช่องยิง ก็โดนตามนะครับ ฝั่งขึ้นนำไปก่อนนะครับ
On to Cole.
อาชิโค ไหลเข้ากลางมาที่ซีดานครับและลูกนี้แฮมชิก โอ้โหเอาคืนได้ครับผม จังหวะนี้ครับแฮมชิกครับ หยอดมาให้ที่เกเรตเบลครับยกมาให้ที่เกเรตเบลก็พักอกไปหนึ่งจังหวะครับจังหวะนี้ครับแฮมชิก คิดเร็วทำเร็วครับ ปั๊บ โอ้โหใช้อกพักบอลจังหวะหนึ่งไม่ต้องลงให้ถึงพื้นฮะยิงต่อได้เลยครับผม ตามตีเสมอกันที่1-1ครับ นี่นะมาเควสนี่นะ นี่นะ ให้ดูเลยครับไม่มีคนที่ต้องปิดประกบนะ เอาหน่อยได้ไหมได้ไหม โอเคเคลียร์ได้ครับนี่มาเควสอยู่นี่นะ โอ้ได้ต่อครับจังหวะนี้ ต่อได้ไหมโอเคเยี่ยมฮัมชิก จากการรีวิวรอบที่แล้วฮัมชิกครับยังไม่ขายนะ <laughs> เสียดายของ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเอาว่ะ จังหวะนี้แกเรตเบลประสานกันกับชิโนล่านะผม ฝรั่งเศส connection นะครับผม ขึ้นนำจนได้ครับ2-1ครับลูกนี้แกเรตเบลครับใช้เท้าซ้ายที่ถนัดนะครับเปิดบอลมาให้ที่ชิโนล่าโขกเข้าไปครับผมที่เสา2ฮะ ขึ้นนำไปทันทีครับ2-1ครับ ในนาทีที่34เท่านั้นเองครับ นี่ครับมาเควสยังอยู่นี่นะ มาแล้วมาเควสปิดบ๊อบบี้ชอลตันแล้วนะ โอ้ถ้าจะเข้าก็ไม่เกี่ยวกับมาเควสแล้วล่ะนะครับจังหวะเมื่อกี้
Chances. Now they need to be more clinical.
แต่ไม่เข้าครับ เล่นต่อไป ไม่ใช่ชอลตันนะเมื่อกี้นี้เป็น ไม่เป็นตอเลสนะครับอีกฝั่งหนึ่ง เอาหน่อยเอาหน่อย ตูเล่ครับตูเล่ ไหลมาที่แอชลีโค แหมหมดเวลาก่อนครับดูการกัดเกียร์หน่อย ไม่มีนี่ว่ะ ดูเอง ตรงนี้ มาเกวสโอ้โห 5.7 เท่านั้นเองครับนี่ อ๋อโดนเสียประตูไปหนึ่งครั้งไง คะแนนตกเลยนะครับ เอาละฮัมชิกเบลครับ เบลกระชากมาทางมุมธงซ้ายครับผมเข้าขาซ้ายครับ เข้าหัวไหมไม่เข้าฮะจังหวะนี้ มาเกวสอยู่นี่นะครับมาเกวส เป็นพื้นที่รับผิดชอบนะครับลูกนี้ ค่อยๆวิ่งถอยหลังไปครับตรงนี้ว่างครับ มาเกวสเอาอยู่ไหมจังหวะนี้มาเกวสเอาอยู่ไหมเอาไม่อยู่ฮะโดนหลอกครับโอ้โห โดนหลอกจนได้ฮะมาเกวส เข้าพรวดไปนิดหนึ่งฮะโดนเขาพลิกบอลครับแล้วก็จ่ายมาที่เมสซี่นี่ครับชิโนล่าจังหวะนี้ครับ ดึงกลับมานะครับให้จ่ายมาที่เมสซี่ครับแหม
Great composure to hit the target.
โดนหลอกเลยครับจังหวะนี้ ตามมาที่2-2ครับ เอาละเอาหน่อยเอาหน่อยโอ้โหโดนชนหน่อยครับเบคเคนบาวเออร์ เอาไหมได้ไหมได้ไหม นี่นะครับนี่แหละวิ่งไปแล้ววิ่งกับเพื่อนไปแล้วนะ ประกบอยู่นะประกบชิโนล่านะ งานหนักอยู่นะงานชุกเลยนะ ไมคอนครับไมคอน ไหลมาปิโล มีโอกาสเปิดไหมไม่เปิดฮะไหลมาที่ไมคอนนะเปิดติดฮะ และนี่คือ Marquez อยู่ตรงนี้ และโอ้โห ไม่ใช่กับไม่เกี่ยวกับ Marquez แล้วล่ะนะครับ <laughs> โอ้โหจังหวะนี้นะครับยกมาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ลูกนี้ชิโนล่าครับนี่จังหวะนี้เห็นพื้นที่ว่างๆนะฮะ และคนที่เข้าไปปีดนะครับโอ้โหสองคน คาร์ลอ อัลเบโตกับเบคเคนบาวเออร์นะครับปิดยังไงให้มันยิงทะลุตัวทั้งสองคนนี้วะ ตามไปที่ เกมตามอีกแล้วนะครับผม พลิกไปพลิกมา3-2ครับ มาครับตูเล่ เบล ฮัมชิขอหน่อยถึงทีเฮ้ยมีโอกาสนะ ตรงกรอบแน่นอนนะครับไม่งั้นผู้รักษาประตูไม่ปัดแน่นอน เอาหน่อยฮะจังหวะนี้ขอได้ไหม Marquez อยู่แถวนั้นไหมไม่อยู่ฮะบ๊อบบี้ชาลตันแทนครับผมโอ้โห เอาละปู่บ๊อบ Dancing on the floor แล้วครับผมข้างๆกับมาเซโลนะฮะ
Well, here it is again, and you have to say, this is a very good ball.
แม่จังหวะนี้ครับนึกว่าจะเพรียงพรำไปแล้วนะครับผมแต่ว่าปู่บ๊อบเนี่ยครับข้อดีของปู่บ๊อบคือแถว2โอ้โห แต่บอล1จังหวะนะครับแล้วก็วอลเล่ไปครับจังหวะนี้ ตามมาที่3-3ครับอ่ะ เหมือนกันแล้วนะครับกับเวลาอีก5นาทีครับดูซิว่าใครจะเป็นฝ่ายได้กุมชัยเกมนี้ไปครับ มาเควสอยู่นี่นะครับ ดูครับ Marquez กับตอเรสนะฮะงานชุกเหมือนกันโอ้โหหมดเวลาก่อนนะฮะ Marquez เหลือ 5.3 ครับ <laughs> โอ้ยโดนยิงไป3ลูกนะฮะ คันจะให้ 6.0 ก็กระไรอยู่นะครับผมแหมเราไปดูการตัดเกมหน่อยแล้วกันนะ
Teams both had their moments.
เฮ้ยยิง4เข้า4นะครับอีกฝั่งยิง6เข้า3นะครับผม การจ่ายบอลก็ไม่แย่นะ 90% เลยนะ การเขาเรียกว่าการครองบอลเท่ากันเลยนะครับถือว่าสูสีกันมากนะครับ ในส่วนของ Marquez ของเรานะครับอยู่ที่ 6.1 นะครับ ก็สอบผ่านแล้วกันนะ ในนั้นมันอาจจะต่ำกว่าที่ 5.3 นะแต่ว่าในจบสกอร์เนี่ยอยู่ที่ 6.1 นะครับก็ถือว่าสอบผ่านนะครับ แต่ถามว่ามีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไหมไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยนะมีแค่ในเรื่องของการ ปิดมุมปิดช่องนะครับแต่ว่าในเรื่องของการแท็กบอลเนี่ยแทบจะไม่มีเลยครับ ต่างกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เบคเคนบาวเออร์นี่แท็กบอลได้ทั้ง2ครั้งนะฮะ ต่างกันสุดๆนะครับในส่วนของ Man of the Match นะครับของเกมนี้นะครับก็เป็นแกเรตเบลนะครับที่จ่าย1แล้วก็ยิง1นะครับ 8.5 ไปครับผมอ่ะประมาณนี้ครับก็มองว่า Marquez เป็นตัวที่ใน Manager ไม่แย่นะครับถือว่าโอเคเลยนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะได้ตัวท็อปๆหน่อยก็หา CB 111มาคู่กันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเป็นมันดินี่กับ Marquez ก็จะดีมาก หรือจะเป็นฟานไดกับ Marquez ก็ได้หมดครับที่เป็นตัวกัปตันครับผม แต่ใน Marquez เนี่ยก็มองว่าไม่แย่นะ แต้มถือว่าคุ้มเลยครับ800แต้มกับนักเตะ CB 111ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับผม